สวัสดีครับอาจารย์โอฬารครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์โอฬารครับที่เกียรติกับรายการข่าวเที่ยงของเรานี้ครับหลังจากที่ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาฮะจนถึงวันนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับประเด็นแคนดิเดตนายกของพรรคไทยรักษาชาติครับจากกรณีดังกล่าวฮะอาจารย์คิดว่าสถานการณ์การเมืองหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับแล้วก็โอกาสมากน้อยแค่ไหนครับที่ทางด้านของพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยจะถูกยุบฮะ
ครับ คือนักการหลังการเมืองหลังจากนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็คือผมคิดว่าก่อนที่จะพูดนั้นผมขอนิดหนึ่งนะว่าคือปัญหาของการเมืองเราเนี่ยเป็นปัญหาที่เราไม่ได้ยืนหลักการนะครับที่สำคัญของระบอบประชาธิปไตย
ครับ ครับ
นี่คือเป็นปัญหาหลักที่เรามุ่งเน้นในชัยชนะการเลือกตั้งมากจนเกินไป คือถ้าพูดแล้วนะให้ถึงที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยรักษาชาติหรือพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
อันนี้นะครับก็คือการที่เสนอยุทธศาสตร์นายกคนนอกเนี่ยถึงแม้ว่า นะครับรัฐธรรมนูญจะเปิดช่องให้ถูกไหมฮะแต่หลักมันไม่ผิดหลักมันผิดหลักการการปกครองแบบประชาธิปไตยที่ผู้นำจะต้องมีความสัมพันธ์กับประชาชน
ครับผมครับ อืม
คือผู้นำต้องนะครับลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสสเขตหรือบัญชีรายชื่ออันนี้คือธงนำแรกสำคัญของพรรคนะครับไทยรักษาชาติใช่ไหมฮะแต่หลังจากกรรมการบริหารพรรคอาจจะเห็นความสำคัญต่อชัยชนะการเลือกตั้งมากจนเกินไป
ครับ ครับ
เลยนะครับเปลี่ยนมาเป็นนะครับทูลกระหม่อมจนทำให้เกิดกระแสการเมือง พลิกกลับ แล้วก็นำมาสู่สถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้นะครับซึ่งกระบวนการว่าจะยุบไม่ยุบเนี่ยผมคิดว่ามันกระบวนการทางกกต.นะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่านะครับทางออกที่ดีตอนนี้ก็คือให้ทุกพรรคนะครับที่ชูธงนะครับ ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยร่วมกันนะครับให้ความสำคัญต่อนายกที่สัมพันธ์กับประชาชนก็คือแคนดิเดตที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ครับผม
นะครับแล้วก็คนที่นะครับ จะใช้เงื่อนไข จากรัฐธรรมนูญเสนอนายกคนนอกเนี่ยนะครับผมคิดว่าให้สังคมช่วยกันนะครับลดความสำคัญของพรรคเหล่านั้นลงนะครับ
ครับผมเท่าที่ดูเนี่ยพรรคที่เสนอแคนดิเดตนายกคนนอกคนนี้ก็จะเหลือพรรคใหญ่ๆเพียงแค่พลังประชารัฐพรรคเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะคือตอนนี้ผมคิดว่าถ้าไปได้คือพรรคคือตอนนี้ถ้าพูดให้ถึงที่สุดนี่บอกว่ามันผิดกาลเทศะทั้งคู่ทั้งพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ที่ไปเสนอนายกถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญจะบอกว่าได้แต่เราก็รู้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนขึ้นมาอ้างและเพื่อสืบทอดอำนาจของท่านของพรรคพลังประชารัฐหรือว่าของท่านประยุทธ์ถูกไหมฮะแล้วตอนนี้พรรค พลังพรรคของไทยรักษาชาติก็ หมดคุณสมบัติไปแล้วที่ผมคิดว่าตอนนี้ที่พรรคที่ยังเหลืออยู่เนี่ยให้สังคมช่วยกันเลือกพรรคที่มีหัวหน้าพรรคสัมพันธ์กับ ประชาชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์อนาคตใหม่ภูมิใจไทยพรรคเหล่านี้ที่ผมคิดว่าจะทำรงหลักการของประชาธิปไตยและจะนำพาการเมืองไทยออกจากวิกฤตปัญหาในตอนนี้ได้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นกระแสตอนนี้ผมคิดว่ากระแสการรัฐประหารมันกลายเป็นกระแสที่สูงมากขึ้นมาเพราะเนื่องมาจากเรานะครับไม่ได้อยู่ในหลักการนะครับระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้องเราพยายามช่วงชิงโอกาสในการที่จะหาชัยชนะในทางการเมืองกันมากเกินไปนะฮะ
ครับผม อืม ครับผม
ครับ
ทีนี้ฮะเรื่องนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบทางด้านของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าฮะทางด้านของถ้าสมมติว่าทางด้านพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยถูกยุบเพราะว่าหลายฝ่ายมองว่า2พรรคนี้เนี่ยมีการหัวกันเวลาส่งผู้สมัครในแต่ละเขตก็จะส่งไม่ตรงกันอันนี้เนี่ยจะกระทบพรรคเพื่อไทยไหมฮะ
มีผมคิดว่าในสายตาผมมีผลกระเพื่อมต่อพรรคเพื่อไทยแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะว่าในการวิเคราะห์ของหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคไทยรักษาชาติเป็นพรรคที่มีการยังไงฮะวางยุทธศาสตร์นะครับ เดียวกันในการที่จะใช้นะครับจุดแข็งของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือการที่จะยังไงให้คะแนนทุกคะแนนนะครับไม่เป็นคะแนนเสีย ก็เลยทำให้มีการวางยุทธศาสตร์แตกออกมาเป็นพรรคไทยรักษาชาติการที่พรรคไทยรักษาชาติอยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยงแบบนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจะมีผลกระทบต่อพรรคเพื่อไทยครับ
ครับผม ครับผมพูดถึงพลเอกประวิตรบ้างฮะตอบรับแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ก็ยังเป็นนายกอยู่เป็นหัวหน้าคสช.อยู่แบบนี้ถือว่าเหมาะสมไหมฮะจะทำให้ชาวบ้านสับสนหรือไม่ฮะตอนเช้าไปทำงานเป็นนายกแต่พอตกเย็นเนี่ยสามารถไปหาเสียงกับพรรคพลังประชารัฐได้
ครับ ครับ ถูกแน่นอนครับอันนี้มันตั้งต้นผิดหลักการตั้งแต่ต้น พอถึงแม้บอกว่า
ครับ
นะครับตั้งต้นผิดก็คือหมายความว่ารัฐธรรมนูญจะเปิดช่องให้ก็จริงนะครับแต่ตอนนี้ประชาชนสับสนแน่ระหว่างแคนดิเดตนายกนะครับกับ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วบอกว่า ถ้าทำงานเป็นนายกไม่สามารถหาเสียงได้ แต่คนก็รู้ว่าท่านคือแคนดิเดตของพรรคหนึ่งการทำงานของท่านก็เหมือนกับการหาเสียงไปโดยปริยายเห็นไหมฮะ
อืมครับ
เราวางหลักการผิดวางหลักการผิดทุกอย่างมันผิดหมดถึงแม้ว่ากฎหมายจะเอื้อกฎหมายจะเปิดช่องผมเลยเรียกร้องว่าตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ให้เรากลับมาอยู่ในหลักการ
ครับ
กลับมาอยู่ในหลักการเพื่อที่จะนำพาประเทศออกจากวิกฤตอันนี้เพราะไม่อย่างนั้นนะฮะไอ้ความที่ไม่ถูกต้องหลักการหวังเพียงเพื่อจะชนะการเลือกตั้งสุดท้ายจะทำให้การเมืองไทยบอบช้ำมากถ้าเกิดรัฐประหารรอบสอง เพราะอะไรฮะเพราะตอนนี้เงื่อนไขการรัฐประหารถ้าเราศึกษานะครับประวัติศาสตร์การเมืองมันครบองค์ประกอบแล้วนะฮะ
ครับผม
อย่างเช่นหนึ่งตอนนี้รัฐบาลล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดิน สองปัญหาการคอร์รัปชันสามปัญหาไม่สามารถสร้างความปรองดองสี่ปัญหาที่จะถูกพูดโยงไปถึงความไม่มั่นคงของสถาบัน และประการสุดท้ายมีคนเชียร์ด้วย
ครับ อืม
องค์ประกอบครบนะฮะ
ครับผม
เนี่ยองค์ประกอบครบและเสี่ยงมากที่การเมืองไทยจะกลับไปนะครับเกิดการรัฐประหารซ้ำหรือว่าการรัฐประหารซ้อนนะครับทางออกที่ผมบอกก็คือนะครับ พรรคพลังประชารัฐเองนะครับที่เสนอนายกแบบนี้ก็ผิดหลักการการปกครองแบบชาติไทยถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญจะเอื้อก็จริงแต่รู้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนมาเพื่อใคร พรรคไทยรักษาชาติโอเคจบไปแล้ว
ครับ
เลยเรียกร้องให้พรรคที่เหลือนี่ครับช่วยกันรักษาหลักการชาติไทยเอาไว้เพื่อให้นำประเทศออกจากวิกฤตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะ
ครับผม
ครับ
ครับผม ประเทศไทยฮะในอดีตเนี่ยเคยเกิดการรัฐประหารซ้อนเกิดขึ้นมาก่อนไหมฮะ
รัฐประหารซ้อนถ้าผมจำได้ตอนสมัยนะครับจอมพลปครั้งหนึ่งนะครับและจะสมัยจอมพลปหนึ่งครั้งแล้วก็สมัยของจอมพลถนอมที่ได้ผ่านรัฐประหารตัวเอง
ครับ
นะครับรัฐประหารตัวเองก็คือไม่สามารถควบคุมกิจการในสภาได้ก็ใช้วิธีการรัฐประหารตัวเอง นะครับเคยมีประวัติศาสตร์เคยมีนะฮะ
ครับผม
แล้วยิ่งสถานการณ์ทางการเมืองไทยตอนนี้นะฮะมันเป็นความที่ไม่ลงตัวกันอย่างหนักระหว่างชนชั้นนำฝ่ายต่างๆในสังคม
ครับ
คือตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คนไม่เกิน1,000 คนกำลังจับคนไทย70 คนไว้เป็นตัวประกันเพื่อต่อรองผลประโยชน์ตัวเองนะฮะ
อืม
คือตอนนี้คนทั้งประเทศทั้งสังคมต้องร่วมมือกันนะครับบอยคอตหรือว่าโดดเดี่ยวคน 2,000 คนได้แล้วฮะ
ครับ
ด้วยการกลับมาอยู่ในหลักการประชาธิปไตยที่ถูกต้อง นะครับ
ครับผม ทีนี้ฮะย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับมีฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ฮะสิ่งที่คนจับตามองเป็นพิเศษคือเรื่องของขบวนล้อการเมืองการแปลอักษรต่างๆครับทั้งสองอย่างฮะมองได้ไหมว่านี่คือพลังของคนรุ่นใหม่ฮะซึ่งกำลังจะมีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้งครั้งแรกนี้ฮะ
ครับ ครับ อ๋อนี่แน่นอนนะผมคิดว่านี่ก็คือการที่จุฬาธรรมศาสตร์แสดงแบบนี้มาเป็นประเพณีนี่คือการสะท้อนคือสะท้อนให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่เขาไม่ได้ดูดายนะครับปัญหาประเทศนะเขารับรู้อยู่เขารู้ว่าผู้ใหญ่เป็นยังไงเสียงสะท้อนเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะทำให้ผู้ใหญ่ไม่ชอบมองดูก้าวร้าวแต่ให้รู้ว่าเขาก็เป็นห่วงบ้านห่วงเมืองเขารู้ว่าผู้ใหญ่ทำยังไงอยู่เขาก็อยากได้บ้านเมืองมันเปลี่ยนนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วไม่ใช่แค่จุฬาธรรมศาสตร์นะดูนะในสังคมโซเชียลมีเดียหลังจากเกิดประเพณีบอลจุฬาธรรมศาสตร์แข่งขันกันนะครับมีละครล้อเลียนหรือว่ามีเรื่องราวล้อเลียนเนี่ยอันนี้ก็ถูกสื่อไปกลุ่มในสังคมคนหนุ่มสาวเยอะพอสมควร แสดงว่าขบวนคนหนุ่มสาวนี่แหละจะเป็นขบวนที่อย่างเงี้ยมีความหมายมากต่อการเปลี่ยนแปลงสังคม นะครับซึ่งอันเนี้ยในเมื่อเราเชื่อว่าคนหนุ่มสาวสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้เนี่ยเราจึงพยายามต้องชูธงหลักการเอาไว้นะปัญหาที่เกิดขึ้นนะ ในรอบสัปดาห์นี้คือปัญหาการที่เราไม่ยืนในหลักการเอาง่ายๆนะถ้าพรรคไทยรักษาชาติยืนตามหลักการของคุณจตุรนต์ถามว่าปัญหานี้จะเกิดไหม
ครับ อืม
ไม่มีทาง
ครับผม
ไม่มีทางเด็ดขาดถูกไหมฮะแต่เราหวังเพียงแค่ชนะในการเลือกตั้งมากจนเกินไป นี่เลยเรียกร้องทุกฝ่ายกลับมายืนในหลักการที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับร่วมกันบอยคอตนายกที่ไม่ได้สัมพันธ์กับประชาชน ร่วมกับบอยคอตนายกคนนอกนะฮะ รักษาไว้ซึ่งกติกาการปกครองแบบชาติไทยที่นายกต้องสัมพันธ์กับประชาชนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งก็คืออย่างน้อยก็ต้องลงสมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าเป็นบัญชีรายชื่อหรือในระบบเขตนะครับ
ครับ ครับผมสุดท้ายนี้ฮะความไม่แน่นอนทางการเมืองตอนนี้ฮะรวมถึงกระแสข่าวว่าอาจจะมีการเกิดรัฐประหารซ้อนเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วยอาจารย์อยากให้อาจารย์ฮะแนะนำทางด้านของคุณผู้ชมประชาชนคนทั่วไปครับตอนนี้เนี่ยควรจะทำอย่างไรกันบ้างดีฮะ
คือประชาชนอย่าตระหนกครับประชาชนอย่าตระหนกนะครับฟังดูข่าวอย่างมีสติ
อืม
นะครับอะไรที่มีการส่องข้อมูลในช่องทางโซเชียลมีเดียก็อย่าเพิ่งตัดปักใจเชื่ออย่าเพิ่งแชร์นะครับอย่าเพิ่งแชร์ทุกอย่างอย่าเพิ่งแชร์คอยดูนะฮะสถานการณ์แล้วก็ประชาชนก็ช่วยได้ก็คือส่งเสียงดังๆว่านะครับส่งเสียงดังๆต่อต้านรัฐประหารทุกรูปแบบและเรียกร้องให้คนทั้ง70ล้านคนกลับมาอยู่ในกติกาประชาธิปไตย
ครับ
นะครับการเลือกตั้งต้องเดินไปการเลือกตั้งต้องดำเนินขึ้นต่อไปแต่ก็ร่วมกันเลือกนายกนะครับแคนดิเดตนายกที่อยู่ในบัญชีรายชื่ออยู่หรือลงสมัครรับเลือกตั้งเอาคนนอกออกไปเสียเพราะถ้ามีนายกคนนอกอาจจะเป็นเงื่อนไขต่อไปที่จะสร้างปัญหาวิกฤตหลังเลือกตั้งเราร่วมกันยุติตั้งแต่ตอนนี้เลยคือปฏิเสธนายกคนนอกที่ไม่ได้มาจากการที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการการเลือกตั้งก็คือไม่ได้เป็นผู้สมัคร
ครับ อืม ครับผม
นั้นแล้วก็ส่งเสียงดังๆว่าไม่เห็นด้วยกับการต้านรัฐประหารประเทศไทยบอบช้ำมามากพอแล้วในรอบ5 ปีนี้นะฮะถ้าเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับจะตกเหวเลยละฮะ
ครับ ครับผมครับ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณทางด้านของอาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาครับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ